หากคุณต้องการให้ใครเอาอกเอาใจเรา แบบไม่หยุดไม่หย่อนทำให้สมองของอีกฝ่ายรู้สึกว่ามีความไว้เนื้อเชื่อใจกับเรานะครับ เพราะถ้าสมองมีความไว้ใจ อะไรก็ยอมทั้งหมดแต่ถ้ามันไม่ไว้ใจนะครับไม่ว่าอะไรก็ไม่ยอม วันนี้เพราะเขาไม่ไว้ใจคุณครับกลัวว่าคุณเป็นพิษเป็นภัยเขากลัวว่าไอ้เวลาที่ทั้งหมดของชีวิตที่มาอยู่กับเราเนี่ยมันไม่คุ้มเขากลัวว่าเขาเลือกผิดคน คนเราจะเริ่มมีอีโก้หรือการเอาชนะกับคนที่ตนรู้สึกว่าเป็นพิษเป็นภัย หรือคนที่ตนเองไม่ไว้ใจ มันจะมี3ประโยคในการสร้างความไว้ใจ ให้กับสมองอีกฝ่าย แบบเนียนๆครับ ภาพที่ลบยากมากที่สุดในโลกใบนี้คือภาพความทรงจำของมนุษย์ ถ้ามันจำว่าคุณไม่ดีนะครับมันจำว่าคุณแย่ มันก็จะยังคงจำแบบนั้นแม้ว่าวันนี้คุณจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจขอโอกาสวิงวอนอ้อนวอน แต่มันจะไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่ไม่ต้องห่วงนะครับครูคมมียางลบ คุณก็แค่ต้องสร้างความไว้ใจแบบเนียนๆและคือปากเป็นเอกเหมือนเสกมนต์ให้คนเชื่อถ้าคุณใช้ประโยคบางประโยคที่สร้าง ทำให้สมองไว้ใจเราได้แบบเนียนๆ ภาพความทรงจำลบๆที่เคยมี ก็จะค่อยๆจางหายไปแต่ถ้าคุณยังวิงวอนอ้อนวอนตื้องอขอขายมันยิ่งดูถูก3ประโยคในการพูดนะครับแล้วทำให้แฟนรู้สึกว่าเกิดความเชื่อใจเรา มันไม่ใช่การสัญญาอะไรก็ตามแต่ว่าจะกลับใจครับแต่มันจะเป็นลักษณะประโยคที่บิวอีโก้ของอีกฝ่ายให้มองว่าเป็นพวกเดียวกันเช่นคุณรู้ไหมเนี่ยเวลาฉันอยู่กับคุณเนี่ยฉันรู้สึกว่าฉันเป็นตัวเองได้ดีที่สุดเรากำลังอธิบายว่าเวลาฉันอยู่กับคุณเนี่ยฉันได้เป็นตัวเองได้ดีที่สุด นี่มันคือลักษณะของการบิวอีโก้นะครับหรืออัตตาของอีกฝ่าย ว่าเวลาเราอยู่กับเขาเนี่ย เขากลายเป็นคนมีคุณค่าในการทำให้เราได้เป็นตัวเองที่ดีที่สุด เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่สมองรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วยเหลือเรามันเกิดอะไรขึ้นครับมันจะโน้มน้าวใจตัวเองมาชอบเรา ดังที่ครูคมอธิบายในข้อที่แล้วไปแล้วว่า เดลคาร์เนกี้บอกว่าอะไรครับ ถ้าคนรู้สึกว่าได้ช่วยเหลืออะไร เราบางอย่างมันจะรู้สึกชอบเราโดยอัตโนมัติ มันคือการเนียนที่สุด สองครับนะ คุณทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้งคุณรู้ไหมเนี่ยตลอดมาเนี่ยฉันไม่เคยเชื่อในความรักแท้รักจริงเลยแต่พอมาเจอคุณเนี่ย คุณทำให้ฉันเชื่อในความรักอีกครั้ง อีกฝ่ายจะรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วยให้เรามีความมั่นใจในความรักมากขึ้น อะไรก็ตามแต่ที่สมองรู้สึกว่าได้ช่วยเหลือเขาไปมันจะโน้มน้าวใจตัวเองให้ชอบเขาไปด้วย เพราะสมองมนุษย์ไม่อยากมีความขัดแย้งหรือต้องหาเหตุผลในตัวเองครับ สามครับคุณเป็นคนแรกเลยนะเนี่ยที่ทำให้ฉันรู้สึกจุดๆๆแบบนี้คุณเป็นคนแรกเลยนะที่ทำให้ฉันเนี่ย รู้สึกดีใจขนาดนี้คุณเป็นคนแรกเลยนะที่ทำให้ฉันรู้สึกแฮปปี้ขนาดนี้ อะไรก็ตามแต่ที่ ประโยคใดก็ตามแต่ที่บิ้วให้สมองอีกฝ่ายรู้สึกว่าเขามีส่วนช่วย ในตัวเราบางอย่าง สมองของอีกฝ่ายจะเกิดการชอบเราโดยอัตโนมัติ แต่ครับ ถ้าเกิดว่าหลายๆคนรู้สึกว่าประโยคเหล่านี้เนี่ย มันไม่ค่อยเข้าปากฉันเลยฉันเป็นคนปากหนักฉันเป็นคนพูดแบบนี้ไม่ค่อยได้อยากที่จะให้มันสอดคล้องกับสภาวะชีวิตที่เป็นจริงของฉันตอนนี้ดิบๆเลยได้ไหมนะครับที่มันไม่ดู เลี่ยน ขนาดนี้เกินไป มันจะเป็น35จิตวิทยาครับในการสร้างความไว้ใจคือพูดง่ายๆถ้าคุณกุมสมองคนได้คุณก็กุมความรักได้ครับถ้าคุณกุมความรู้สึกคนได้คุณก็กุมความรักได้ครับถ้าคุณกุมความคิดได้คุณก็กำความรักได้ครับ วันนี้ครูคมมีให้คุณถึง35จิตวิทยา ที่ทำให้สมองเกิดเอฟเฟกต์3อย่าง ทำให้ชอบทำให้เชื่อและทำให้เชื่อครับอยากได้เทคนิคนี้พิมพ์คำว่าครูคมชนะ ซึ่งอันเนี้ย35จิตวิทยาเนี้ย จะได้ เฉพาะ50ท่านเท่านั้นครับนะครับมันจะมีการจำกัดครับนะครับอันนี้ใครทันก็ทันไม่ทันก็คือ คุณต้องไปทบทวนในคอร์สเองแล้วคราวนี้ พิมพ์คำว่าครูคมชนะครับ แล้วบอทจะส่งทั้ง35ข้อนี้ให้กับคุณเลยครับ แต่ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่าความรักของคุณราคาเท่าไหร่ ความสุขของคุณนี่มันราคาเท่าไหร่ น้ำตาลูกของคุณเนี่ยมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ การพิมพ์คำว่าครูคมชนะแล้วคุณได้เทคนิคทั้งหมด หรือคุณต้องเอาเวลาไปพิมพ์ชื่อของมือที่3แล้วนั่งร้องไห้หลังตู้เย็น คุณว่าอันไหนมันจะคุ้มกว่านะครับมันขึ้นอยู่กับว่าในอดีตทั้งหมดที่ผ่านมาทั้งหมดของคุณเนี่ยคบกันมาเนี่ย จนลูกเต็มบ้านหลานเต็มเมืองเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ชื่อเสียงของคุณราคาเท่าไหร่
ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากเป็นคนมีคารม ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากพูดแล้วให้แฟนคลั่งรักนะครูคมเคยสอนว่าในอีบุ๊ก500 ประโยคนะครับพูดให้แฟนคลั่งรัก คนมีปัญหากันเยอะนะครับครูคมเลยทำอีบุ๊กเล่มนี้ขึ้นมานะครับบางคนเนี่ยหน้าตาดีมากนะครับแต่พูดไม่เป็น ปรากฏว่าแพ้คนที่หน้าตาไม่ดีครับแต่พูดเป็นนะครับหรือถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ไม่รู้จะคุยอะไรกับแฟนนะครับแชทเงียบตลอดเลยเขาดองแชทตลอดเลย จริงๆแล้วมันมีความลับอยู่นะครับวิธีการตั้งคำถามให้คนอยากตอบคุณนะครับวิธีการแชทวิธีการคุยนะครับที่ทำให้คนเนี่ยอยากคุยกับคุณบ่อยๆนะครับแล้วทำให้คนตื่นตัวนะครับหรือทักมาหาคุณเองตลอดเวลานะครับรวมถึง บางคนเนี่ยเป็นคนรวยมากนะครับลูกศิษย์ครูคมส่วนใหญ่เป็นผู้บริหารแต่ว่าความรักความสัมพันธ์รอบตัวเนี่ยไม่ดีเลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะเขาพูดไม่เป็นเขาไม่รู้ว่าจะต้องคุยยังไงคุณเป็นคนหนึ่งไหมที่คุยกับแฟนแล้วเขาหงุดหงิดตลอดเวลามันเหวี่ยงเราตลอดเวลามันมองว่าเราเป็นคนผิดตลอดเวลานะครับมันมองว่าพูดอะไรไปเนี่ยมันไม่ถูกใจเราเลยสมองมนุษย์เนี่ยนะครับถ้าคุณอยากให้ใครก็ตามแต่ชอบคุณคุณต้องมีวิธีการคุยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุยกับคุณเนี่ยเหมือนกับได้รับรางวัลชีวิตเวลาคุณพูดไม่เป็นเนี่ยครับมันทำให้เสน่ห์ของคุณหายไปถึง 90% ปากของคุณเนี่ยสามารถสร้างเสน่ห์ได้ไม่ใช่การที่ ทำให้ใครรักต้องใช้เงินตลอดเวลา งานวิจัยในปี 2010 เนี่ยนะการศึกษาเพราะว่าการที่คุณใช้ภาษาที่สร้างภาพในใจนะครับหรือการเล่าเรื่องนะครับหรือการที่คุณมีลูกเล่นในการคุยเนี่ยจะสามารถโน้มน้าวใจผู้อื่นและทำให้ผู้อื่นเชื่อมโยงสิ่งดีๆเข้ากับเราได้สาเหตุที่คนคุยกับคุณแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยรู้สึกรำคาญตลอดเวลาเพราะคุณไม่มีคำพูดที่ทำให้อีกฝ่ายเชื่อมโยงกับคุณแบบดีๆนะครับคุณก็จะต้องเห็นว่าเขานอนหันหลังให้กับคุณตลอดเวลาเห็นคุณต้องทักเข้าไปตลอดเวลาต่างๆพวกนี้นะครับเพราะเนี่ยคุณต้องมีวิธีการคุยนะครับครูคมรวบรวมไว้ในอีบุ๊กเล่มนี้มากกว่า500ประโยคเลยคุณไม่ต้องไปคิดเองนะครับเอาประโยคแต่ละคำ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 เนี่ยเอาไปใช้กับแฟนได้เลยนะครับซึ่งอีบุ๊กเล่มนี้มีนักเรียนซื้อมากกว่า 5,000 ชีวิตนะครับใช่ไหม อีกอย่างครับนะจริงๆแล้วเนี่ยเวลาคุณคุยกับใครเนี่ย มันต้องใช้คำพูดกระตุ้นไปที่ Nucleus accumbens ครับนะคือการใช้คำพูดบางคำเนี่ยที่กระตุ้นต่อมที่ทำให้สมองรู้สึกว่าได้รับรางวัลชีวิตนะครับคุณ คือจริงๆแล้วความรักเนี่ยนะครับมันคล้ายๆกับ คนติดสารเสพติด มันคล้ายกันครับนะเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณคุยให้คนเสพติดคุณไม่ได้นะคุณทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจในตัวของคุณไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขทุกครั้งไม่ได้มันเลยเป็นเหตุผลที่คนเริ่มจะหมดรักคุณในทุกๆวันในทุกๆวันแล้วคุณจะเริ่มเห็นว่าเขาเปลี่ยนไปเขาไม่เหมือนเดิมคุณสมัครแล้วเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยทันทีครับราคาเต็มเนี่ย 4,900 บาทครับแต่ถ้าเกิดว่าใครสมัครในคลิปนี้นะครับครูคมให้ราคาอยู่ที่990 บาทนะครับสิทธิพิเศษเฉพาะ10ท่านแรกครับ ที่ capture คลิปนี้นะครับแจ้งไปที่ Line แอดนะครับที่ตรงนี้นะครับ @love_ ตอง9นะครับหรือว่าสามารถแตะลิงก์ที่ด้านล่างของโพสต์นี้ได้เลยนะครับเพราะงั้นเนี่ยถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะครับที่คุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกชะตาคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นถูกใจคุยกับใครก็ตามแต่คนอื่นชอบนะครับแต่ข้อห้ามอย่างเดียวคือห้ามเอาอีบุ๊กเล่มนี้นะครับหรือเอาเทคนิคจากเล่มนี้ไปใช้กับแฟนชาวบ้านนะครับไปผิดลูกผิดเมียคนอื่นนะครับสิ่งนี้ครูคมไม่สนับสนุนนะครับเพราะการใช้ชุดคำพูดเหล่านี้มันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้ อีกทีนะครับมันสามารถโน้มน้าวใจใครก็ได้เพราะชุดคำพูดทั้ง500ประโยคนี้มันเล่นไปที่ Nucleus accumbens ครับคือมันทำให้คนเสพติดคุณนั่นเองนะครับซึ่งมันจะโน้มน้าวใจให้คนอื่นรู้สึกว่าชอบถูกชะตาคุณอยากคุยกับคุณบ่อยๆนั่นเองครับใครอยากได้เล่มนี้ก็ capture แจ้งแอดมินได้ที่ Line แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง10ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ